รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับ ยามเช้าอย่างนี้พบกับรายการดูดีมีธรรมอย่างเช่นเคยนะครับ รายการธรรมะที่จะพาท่านผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยและท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย พร้อมทั้งฟังธรรมะดีๆ ก่อนอื่นนะครับ เราไปพักกันสักครู่ก่อนมาพบกันในช่วงหน้ากับช่วงธรรมอุทัยครับ ทัวร์ธรรมนำเที่ยวเป็นพาท่านผู้ชมมาที่วัดแหลมเจ้าสัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งในวันนี้เราได้พระประหลัดรติพงศ์ท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้มาช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวภายในวัด เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในวัดกันครับ ตอนนี้นะครับเบนอยู่กับพระประหลัดรติพงศ์ท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะครับกับนมัสการครับ
เจริญสุขครับ
อยากจะนมัสการท่าน แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวภายในวัดแห่งนี้นิดหน่อยครับผม คนที่มาวัดแห่งนี้เนี่ยปกติแล้วเขาจะมาเที่ยวหรือมานมัสการอะไรยังไงบ้างครับท่าน
ก็ส่วนมากก็จะมาขอพรกับศาลท่านเจ้าสัว
ครับ
ซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด
ครับ
แห่งนี้ที่สร้างขึ้น ตั้งสมัยเริ่มต้นสร้างวัดนะครับ
ครับ ศาลท่านเจ้าสัวนี่คือใครๆที่มานี่ก็ต้องมาขอพร
มาขอพรที่นี่
กับศาลท่านเจ้าสัวซึ่ง มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ท่านเจ้าสัวเป็น ผู้สร้างวัด เป็นผู้สร้างวัดที่ตามประวัติที่เล่ามาต่อๆกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่คนเข้ามาเป็นจุดแรกคือต้องมาที่ศาลเจ้าสัวนี่ก่อน
ครับ ศาลเจ้าสัวแห่งนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็คือในนี้ก็สามารถเสี่ยงเซียมซี
ครับขอพรท่านเจ้าสัว
ขอพรเติมน้ำมันเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ
นะครับแล้ว
แล้วส่วนมากก็จะประสบความสำเร็จกันทุกๆคน
ครับ
หลายคน
แล้วนอกจากศาลเจ้าสัวแห่งนี้แล้วมีที่ไหนที่น่าสนใจที่ คนนิยมมาบ้างครับ
ก็วัดยังเป็นวัดเล็กๆกันนะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถ
ครับ ครับ
สร้างโบสถ์แล้วก็กำลังจะ ก่อสร้าง หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ครับ
หรือเรียกชื่อเต็มๆว่าพระพุทธเจ้าสัว
ครับ
มหาเศรษฐีทันใจหรือหลวงพ่อทันใจ
ครับ
ซึ่งเป็นชื่อสอดคล้องกับวัด ซึ่งก็จะสร้างวันที่14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก็สร้างวันเดียวเพียงวันเดียวเสร็จ
ครับผม ครับ
เรียกว่าหลวงพ่อทันใจ
ครับ
แล้วก็จะปรับภูมิทัศน์ภายในวัด
ครับ
ให้เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวน่าเข้ามากราบไหว้
ครับ ที่ผมเห็นกำลังก่อสร้างอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นคือ
เป็นอุโบสถครับเป็นโบสถ์
อุโบสถ แล้วที่เห็นว่าเป็นเหมือนว่าเป็นขุดดินอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงด้านนี้เป็นที่ ฐาน
ครับ
กำลังสร้างฐานของพระเจ้าทันใจ
ครับ
คือองค์หลวงพ่อทันใจซึ่งที่จะทำการ
ครับ อ๋อ
หล่อในวันที่14 15 ทั้งหมด3องค์ด้วยกัน
ครับ 14 15เดือนพฤษภาคมนี้
เดือนพฤษภาใช่
นะครับ แล้ว วันวิสาขบูชาเนี่ยเองก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วไม่ทราบว่าทางวัดเนี่ยได้มีโครงการอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีโครงการ วันที่14ก็หล่อหลวงพ่อทันใจ
ครับ
ปางสมาธิ แล้วก็ปางประทานพร
ครับ
2องค์ด้วยกัน วันที่15ก็หล่ออีก1องค์
ครับ
ปางชนะมาร แล้วรวมทั้งสิ้นเป็น3องค์
ครับ
แล้ววันที่16นี่ทางวัดก็จะมีบุญใหญ่อีกหนึ่งบุญ ก็จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์ สร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่
ครับ
พร้อมด้วยกุฏิสงฆ์ในวันที่ 16เวลาก็
ครับ
9:49 น.โดยประมาณนะครับทั้ง3วันก็จะเริ่มเวลา 9:49 น.
ครับ
จะประกอบพิธีบวงสรวงทั้ง 3วันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วช่วงที่รอหลวงพ่อทันใจ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกาจะมีพระสงฆ์จำนวน 9 รูป
ครับ
จาก 9 อารามด้วยกัน
ครับ
มาเจริญพระพุทธมนต์ บทพระพุทธคุณธรรมคุณ
ครับ
สังฆคุณหรือบทอิติปิโส
ครับ
108 จบ
ครับ
วัดละ108 จบ 9 วัดด้วยกัน จนกว่าจะหล่อหลวงพ่อทันใจเสร็จ
ครับ
ในหนึ่งวันนั้น
ครับ
และหลังจากหล่อแล้วเนี่ยวันที่ 17 ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาเนี่ย ก็จะมีพิธีเวียนเทียนหล่อรอบองค์หลวงพ่อทันใจ
ครับ
แล้วก็เป็นการฉลองพระไปด้วย
ครับ อืม นอกจากโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าหลวงพ่อมีโครงการอะไรในระยะยาวที่อยากจะเชิญชวนให้คนที่มีจิตศรัทธามาร่วมพิธีบ้างไหมครับ
ก็มีโครงการคือโยมก็อยากชักชวนโยมเข้าวัดมาร่วมกันทำบุญ โครงการระยะยาวก็คือโครงการสร้างศาลาการประเรียน
ครับ
ซึ่งใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะสูงพอควร
ครับ
แล้วก็สร้างโบสถ์นะครับ ก็สูงพอควร
ครับ
นี่คือโครงการของวัดที่กำลังจะทำ
ครับ ก็ทางวัดก็มีโครงการที่จะพัฒนาทั้งสถานที่อะไรไปอย่างต่อเนื่อง
ใช่
นะครับ
ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
คือวัดกำลังเริ่มที่จะพัฒนา
ครับ
ครับ
อยากจะกราบขอนมัสการหลวงพ่อให้พรแก่ท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับ
ก็ ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย โดยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บารมีท่านเจ้าสัว ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแหลมเจ้าสัวแห่งนี้ จงดลบันดาลให้ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้ชมรายการดูดีมีธรรม จงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกประสงค์สิ่งใดสิ่งนั้นเป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จทุกประการเทอญ
ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่มาช่วยแนะนำและให้พรกับพวกเราในวันนี้มากนะครับขอบคุณครับ
เจริญสุขครับ